สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กรองสถานการณ์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เส้นทางรวมไทยสร้างชาติในบทฝ่ายค้าน วันนี้ลุงตู่ยังอยู่แต่วันหน้า ว่าไปไม่ใช่เรื่องแปลก ที่แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติอาทิพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เอกนัฏพร้อมพันธ์ ธนกรวังบุญคงชนะ จะพร้อมใจกันออกมาประสานเสียงในโทนเดียวกันว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่เป็นจุดขายสำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติตอนเลือกตั้ง จนทำให้พรรคได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาถึง สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด คะแนน ที่มาเป็นอันดับสาม รองจากก้าวไกลและเพื่อไทย จะยังคงอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติต่อไป แม้ว่าหลังจากนี้รวมไทยสร้างชาติจะไม่ได้เป็นพรรครัฐบาล ต้องเตรียมไปรับบทฝ่ายค้านในสภาก็ตาม โอกาสที่แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ออกมาประสานเสียงดังกล่าว ก็เพราะรู้ดีว่า เมื่อพรรครวมไทยสร้างชาติมีโอกาสสูงที่จะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ประชาชนรวมถึงแวดวงการเมือง ย่อมคิดไปในทางเดียวกันว่า หากสุดท้าย พรรคก้าวไกลหรือเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยที่การตั้งรัฐบาลของทั้งสองพรรคยังไงก็ย่อมไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมอยู่ด้วย จนสุดท้าย การเมืองกลับเข้าสู่โหมดปกติ มีรัฐบาลชุดใหม่ มีการเปิดสภา ก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์ที่ไม่ได้มีตำแหน่งการเมืองอะไร ไม่ได้เป็นสสของรวมไทยสร้างชาติ ก็ย่อมจะห่างเหินจากพรรครวมไทยสร้างชาติและคนในพรรคเป็นธรรมดา ถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะมีตำแหน่งในรวมไทยสร้างชาติ เป็นประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่มันก็เป็นตำแหน่งลอยๆทางการเมือง ที่เมื่อการเมืองกลับสู่ปกติ ที่เมื่อการเมืองกลับสู่โหมดปกติ เรื่องการวางยุทธศาสตร์หรือแผนงานต่างๆของพรรคยิ่งเป็นเรื่องที่ห่างไกลทางการเมืองอย่างมาก เพราะลักษณะงานดังกล่าว จะใช้ในช่วงการเลือกตั้งเป็นหลัก ดังนั้นมันก็ย่อมทำให้พลเอกประยุทธ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติและสสของพรรคต้องมีระยะห่างกันแน่นอน ผนวกกับมีการมองกันว่าพลเอกประยุทธ์อาจคิดหันหลังให้กับการเมืองจนเฟดตัวเองออกจากการเมืองและพรรคไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ไม่แน่อาจจะไปรับตำแหน่งบางอย่างตามที่มีกระแสข่าวร่ำลือกันก่อนหน้านี้ จนทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์ก็อาจถึงคราวค่อยๆห่างกันสุดท้ายแต่ละฝ่ายก็ต้องเลือกทางเดินของตัวเองต่อไป แน่นอนว่าแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติต่างก็รู้ดีว่า ประชาชนและแวดวงการเมืองย่อมมองสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติว่าอาจเดินไปในลักษณะข้างต้น จึงเป็นธรรมดาที่แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติจะพากันออกมาประสานเสียงว่าบิ๊กตู่ยังอยู่กับรวมไทยสร้างชาติต่อไป ทั้งหมดเป็นเพราะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติต้องพยายามสร้างความมั่นใจกับ voter และกองเชียร์พรรคว่าบิ๊กตู่ยังทำงานการเมืองต่อกับพรรคแม้จะเป็นฝ่ายค้านนั่นเอง กระนั้นในความเป็นจริงทางการเมืองเสียงยืนยันดังกล่าวก็ใช่จะเป็นหลักประกันได้ตลอดไปเพราะไม่แน่อีกเช่นกันที่ในอนาคตบิ๊กตู่อาจคิดเฟดตัวเองออกจากการเมืองขอแค่เป็น backup สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ข้างหลัง ซึ่งหากสถานการณ์ไปถึงจุดนั้นแกนนำรวมไทยสร้างชาติแต่ละคนต้องตัดสินใจกันแล้วว่าจะ move on จากรวมไทยสร้างชาติเพื่อไปอยู่กับพรรคอื่นหรือจะอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์ต่อไป อย่างไรก็ตาม ประเมินไว้ว่าหลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จโดยที่รวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคฝ่ายค้านในระยะแรก พลเอกประยุทธ์ก็น่าจะยังปักหลักเป็นต้นไม้ใหญ่ให้กับคนในพรรคต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้คนในพรรคทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุด ตั้งแต่เวทีแรกคือเวทีแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา ไปจนถึงการตรวจสอบรัฐบาลเรื่องอื่นๆ ที่ก็น่าติดตามไม่น้อยกับบทบาทของพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะฝ่ายค้าน เพราะจุดหนึ่งต้องไม่ลืมว่า พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหัวหน้าคอสอช. คุมอำนาจรัฐกลไกรัฐทุกหน่วยงานมาเก้าปีเต็มเรียกได้ว่า ทุกหน่วยงานภาครัฐยังไงก็ต้องมีข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนของพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายพลเอกประยุทธ์อยู่ทุกหน่วย หรือแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนของเครือข่ายพลเอกประยุทธ์แต่ก็ย่อมจะมีคนที่เชียร์ลุงตู่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยที่ต้องมีอยู่ในหน่วยงานรัฐแต่ละแห่งไม่มากก็น้อย โดยคนกลุ่มนี้มองได้ว่า ต่างพร้อมจะคอยเป็นหูเป็นตาให้กับพลเอกประยุทธ์ในการส่งซิกหรือให้ข้อมูลการบริหารงานของรัฐบาลมาให้กับพลเอกประยุทธ์และเครือข่าย เพื่อส่งต่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะหากพบการบริหารงานของรัฐบาลที่ผิดปกติเพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาตินำไปตรวจสอบรัฐบาลโดยเฉพาะการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งตรงนี้จะทำให้พลเอกประยุทธ์และรวมไทยสร้างชาติจะได้ข้อมูลที่ลึกและแม่นยำกว่าพรรคฝ่ายค้านอื่นๆโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับวงการทหารตำรวจมหาดไทย ที่เครือข่ายสามปอคุมมาตลอดเก้าปีเต็ม โดยหากพรรครวมไทยสร้างชาติทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลได้เป็นอย่างดี ทั้งในห้องประชุมสภาและการตรวจสอบผ่านกลไกนิติบัญญัติอื่นๆ เช่น คณะกรรมาธิการสามัญของสภาชุดต่างๆ รวมถึงบทบาทในสภาด้านอื่นๆ เช่นการเป็นพรรคหัวหอกในการคัดค้านร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลจะเสนอเข้าสภา เช่นร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ร่างพรบนิรโทษกรรมคดีชุมนุมทางการเมือง มองไปข้างหน้าทางการเมืองไว้ว่า หากสสพรรครวมไทยสร้างชาติทำหน้าที่อภิปรายท้วงติงนำเสนออย่างมีหลักการมีเหตุมีผลในที่ประชุมสภา มันก็จะทำให้บทบาทของพรรครวมไทยสร้างชาติในสภาโดดเด่นขึ้นมาจนไม่แน่ อาจจะขึ้นมาเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักในปีกพรรคอนุรักษ์นิยมก็ได้ ยิ่งหากรัฐบาลก้าวไกลหรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศไปแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นกลางทางจนกระแสของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยดรอปลง มันก็จะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นถ้าทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะต้องไม่ลืมว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พรรคก้าวไกลเติบโตได้อย่างรวดเร็วในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ก็เพราะประชาชนพอใจผลงานของสสก้าวไกล ในการเป็นฝ่ายค้านในสภาชุดที่แล้ว ดังนั้น หากแกนนำรวมไทยสร้างชาติตั้งหลักยืนยันว่าจะทำพรรคต่อไป แม้ต่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นเสาหลักของพรรคแล้ว สิ่งสำคัญที่พรรครวมไทยสร้างชาติต้องทำให้ได้ก็คือ การเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบรัฐบาลก้าวไกลหรือรัฐบาลเพื่อไทยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนการเมืองภายในพรรครวมไทยสร้างชาติต่อจากนี้ ประเมินไว้ว่า หลังสถานการณ์การเมืองเข้าสู่โหมดปกติ และเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของสภาชุดใหม่ องคาพยพในพรรครวมไทยสร้างชาติคงไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากนัก กระนั้นคาดไว้ว่า หลังเปิดสภาไปได้สัก หนึ่งถึงสอง เดือนเมื่อการเมืองเริ่มนิ่งคาดว่าคงได้เวลาที่แกนนำพรรคอาจต้องมานั่งเปิดใจคุยกันอย่างจริงจังแล้วว่า จะนำพาพรรคต่อไปอย่างไร จะต้องมีการปรับทัพเขย่ากันภายในพรรคอย่างจริงจังสักรอบหรือไม่ เพราะจากผลการเลือกตั้งที่ออกมา ที่พรรคได้สสต่ำกว่าเป้าหมายพอสมควร ทั้งที่พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลต่อคนในพรรคพอสมควร ยามเมื่อการเลือกตั้งรอบหน้ามาถึง โดยโจทย์สำคัญที่แกนนำพรรคสสพรรคต้องคุยกันให้ตกผลึกก็คือ การขับเคลื่อนของพรรคหลังจากนี้จะเดินต่อไปอย่างไร โดยเฉพาะใน scenario ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วพรรคจะทำอย่างไร จริงอยู่ว่า ช่วงนี้เร็วเกินไปที่คนในพรรคจะคุยเรื่องนี้ แต่ก็เชื่อว่าในใจลึกๆของคนในพรรครวมไทยสร้างชาติ ยังไงก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว เพียงแต่ว่าแต่ละคนเลือกที่จะไม่พูดออกมาทางสาธารณชนเท่านั้นเอง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ